ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวสเก้าหนึ่งเก้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันนะคะกับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆพื้นที่และทุกๆปัญหาค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค สาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ดำเนินการติดตั้งถังเก็บน้ำ พี อี ชนิดเอริเซอร์ เพื่อทำการกักเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้ง และเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน ในพื้นที่ ณ อาคารอเนกประสงค์ บ้านห้วยน้ำเย็น หมู่ สิบสอง ตำบลบ้านดง อำเภอชาติตระการ จังหวัดพิษณุโลกนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบห้า สำนักงานพัฒนาภาค สาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เปิดโครงการชวนน้องปลูกผักสวนครัว โดยมีกิจกรรมบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มอบเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทาน มอบน้ำดื่มและบริการตัดผมฟรี ให้แก่นักเรียน ณ โรงเรียนบ้านน้ำตกพัฒนา หมู่ เจ็ด ตำบลทุ่งก่อ อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงราย นั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลเจ้าหน้าที่ขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้หน่วย โครงการฟาร์มตัวอย่างพันธุ์ปลาน่าเที่ยว ดำเนินการเคาะปากปลานิลจิรดา รวมจำนวนไข่ปลา เก้าพัน ฟอง เพื่อเตรียมนำไปเพาะฟักขยายพันธุ์ พร้อมทั้งยังได้ทำการต้อนรับประชาชนเยี่ยมชมในพื้นที่ ณ โครงการฟาร์มตัวอย่างพันธุ์ปลาน่าเที่ยว ตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราดนั่นเองค่ะ ไปพักฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ